สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี บ้านสิงห์ทุกคนนะครับ
ครับผม
วันนี้นุกกับโจนะฮะ
อ่าครับ
ได้เข้าไปเช็คในใน <coughs> ในในในกลุ่ม
กลุ่ม
กลุ่มที่พวกเราจะไลฟ์สดในวันที่ สิบสอง นะครับผม
ครับผม
กลุ่มคอนบ้านสิงห์ตอนสิงห์มิวสิกสองอ่าอันนี้คือชื่อกลุ่มนะฮะ
บ้านสิง อ่า ครับผม
คือตอนนี้กลุ่มพวกเรานะครับ คน
ยังไม่ถึงสามพันเลยตอนนี้
คนคน <laughs> คนซื้อบัตร สองพันเก้าร้อย นะครับ ก็ อยากจะมาขอพี่ เอฟ ซี นะครับ
ครับผม
ช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะ ดูน้องๆหน่อยคือพี่สิงห์บอกว่า ถ้าเป็นแบบนี้สิงห์มิวสิก มันจะโดนยุบนะครับเออมันจะโดนยุบแล้วก็
ครับผม
จะจะตัดอันนี้ไปเลยนะครับก็ขอให้พี่ๆมาช่วยกันซื้อซื้อบัตรหน่อยนะครับ ชมพวกน้องๆหน่อยนะครับ เอาขอมาขอแบบนี้
อืม
มันสองพันเก้าหนึ่ง
ไม่เคยเคยเคยแบบไป บนอะไรไว้อย่างงี้ไหม มันผมบนผมบนผมบนผมได้นะ
บน บนบนอะไร
เวลาผมบนผมเวลาเห็นไหมผมบนว่าผมจะถ้าผมจะไม่ติดไม่ติดทหารผมจะจะบวชเนี่ยผมก็ไม่ติด
บอก อ๋อแล้วคนก็บวชเหรอ
ใช่ถ้าคุณอยากไปถึงประมาณสักเอาสัก ห้าพันก็คือมันก็ก็ใกล้แล้วเนาะเอาสักหมื่นหนึ่งอะบนอะ
หมื่นหนึ่งว่ะ
บนบนบนแบบสิ่งที่เป็นไปได้ยากอะบนบนพวกเนี้ย
หมื่นเลยบ่
อ๋อ เอายังเอาเตียงดอกไม้ธูปเทียนป่ะหรือไงเอาดอกไม้ธูปเทียนป่ะ ไป
มันโดดดอกไม้ธูปเทียนมาเลย
บอกไม่เอาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ไปทำบุญไปทำไปทำบุญเผื่อพี่ๆเขาไง
ไม่ไม่ไม่อันนั้นมันเชยไปเอาแบบ แบบคลาสสิกกว่านั้น
ทำไม
คลาสสิก
ก็จาก เคฟลิงเอนสมิเตอร์
คือ คือ
อืม
หรือภาษาสั้นคือ อาบน้ำไป
อ๋อ อาบน้ำ
โอ
อ่า
โอ้อาบชั่วมือ
้ยภาษาอาบน้ำ
ได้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 
ไม่ใช่ไลฟ์สด ไลฟ์สดหนึ่งชั่วโมงเต็ม อาบน้ำใส่กางเกงในตัวเดียวถ้าถึงหนึ่งหมื่น
อาบในห้องน้ำนี่บ่
หน้าบ้านพี่สิงห์
ไม่ฮะ
ไลฟ์สดด้วย
หน้าบ้านใคร
หน้าบ้านพี่สิงห์หน้าบ้านพี่ก็ได้อะ
เอาไป
แต่อย่างหน้าบ้านผมนะหน้าบ้านผมคือรถประมาณร้อยกว่าคันแล้วผ่านไปผ่านมาไม่ได้
แห้ง
คือต้องบนถ้าถ้าบนเนี่ยมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีแล้วก็ต้องทำตามด้วยถ้าทำได้
บ่
ถ้าเราอยากให้พี่ๆเขามาดูเราจริงๆเราต้องลองบนดู
โอ้ ถ้าถึงจริงๆกูอายแย่
ใครไม่อาย
หมู่มันหมู่บ้านพี่เลยนะเว้ย
หรือจะให้โดนยุบแล้วไงจะให้สิงห์มิวสิกยุบตั้งแต่ตอนสองกันเหรอ
เออ
มันก็ต้องได้แล้วแหละมั้ง
ฮะ คือพวกพี่ๆคือเราไม่น่าจะนี่เราเด้าบ่อยอยู่แล้วมึงกูดิ
มันเด้าอยู่ มึงโอ้ย
ดูมึงดูตัวเองสิ
โอ้ยยังไงหมูได้กว่าประเทศ
โอ้ตี มันคืออะไร
มันก็จะคือแปดหรอ เอ้ย
เอา
ฟอยฟอยคัดหมอคือแปดหรอ
เอ้ย
เออ
ไอ้มันถึง
เอาหนึ่งหมื่นหนึ่งเอา
ถ้าหนึ่งหมื่นเราจะ
อ่ะ
บนเอาถือว่า
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดหนึ่งชั่วโมง
อ่า อ่าหนึ่งชั่วโมง
ครับ
อาบน้ำใส่เกงในตัวเดียว
เต็ม โอเค
หน้าเฟซพี่เลย
โอเคอ่ะนะครับเอาสู้ๆก็
โอเค
ฝากที่ไหนซื้อที่ไหน
ฝากด้วยนะครับอ่ากลุ่มนะครับคอนเสิร์ตบ้านสิงห์ตอนสิงห์มิวสิกสองนะครับฝากด้วยนะครับทุกคนครับฝากด้วยนะ